โรงผีแมน
ในอนาคต ในภายภาคหน้า พระราชาผู้ปกครองแว่นแคว้นผู้โง่เขลา ไม่ประกอบด้วยธรรมะ จะแต่งตั้งพวกมนุษย์โลเลไม่มีศีลไม่มีธรรมไว้ในตำแหน่งผู้พิพากษาวินิจฉัยคดี พวกนี้เป็นคนพาล ไม่เอื้อเฟื้อ
ผมเริ่มต้นเดินทางออกจากตัวเมืองเชียงใหม่เมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกา มุ่งหน้าไปทางถนนสาย 107 แม่ริมเชียงใหม่ลำปาง เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่พอผมเดินทางมาได้สักพัก ผมกลับรู้สึกว่า เราไม่น่ารีบขึ้นมาเลย เพราะตลอดเส้นทางวิสัยทัศน์การมองเห็น และทางที่ลาดชันบวกกับโค้งแบบต่อเนื่อง ทำให้การขับขี่ค่อนข้างที่จะอันตราย แต่ทำไงได้ ก็ผมเลือกที่จะขึ้นมาแล้ว ก็ต้องไปต่อ ผมขับรถต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ผมรู้สึกว่าดีใจมาก จะเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อหาที่พัก เพราะไม่อยากจะเดินทางต่อไปแล้ว แต่ที่พักที่ใกล้ที่สุดก็คืออำเภอปาย ซึ่งต้องขับต่อไปอีกพักใหญ่ๆ ไม่เป็นไร ผมนั่งพักสักพัก แล้วผมก็ขับรถเดินทางต่อ ผมขับรถมาถึงอำเภอปาย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มกว่าแล้ว ความอ่อนล้าจากที่ผมขับรถฝ่าฟันมา 752 โค้ง อีกทั้งอากาศที่เย็น ทำให้ในหัวของผม นึกถึงแต่ที่พักกับที่นอนนุ่มๆ และในที่สุดผมก็มาถึงสักที เช้าวันใหม่กับอากาศที่สดใส ในสถานที่ที่ที่ไม่คุ้นเคย แต่สวยงามด้วยบรรยากาศ มันทำให้ผมอยากจะนอนพักต่อที่นี่อีกสักคืน แต่ด้วยเวลาที่มีค่อนข้างจำกัดของผม ผมจึงเริ่มเดินทางสู่เป้าหมายแรกของผม ก็คือ ถ่ำน้ำลอด ที่อำเภอปางมะผ้า จากที่ผมศึกษาข้อมูลมาเมื่อคืน มันทำให้ผมรู้สึกว่า อยากจะไปหาความสุขจากอุปสรรค เพื่อแลกมากับประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา วันนี้ผมก็เดินทางโดยไม่ได้คาดหวังว่าจะไปนอนที่ไหน เรื่องที่พักก็คงไปตายเอาดาบหน้า และนี่ก็คือข้อดีของการเดินทางคนเดียว การเดินทางจากอำเภอปายไปถึงถ่ำน้ำลอด ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตร ซึ่งมันก็ไม่ไกลมาก ขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึง แต่คงเป็น 50 กิโลเมตร ที่ผมคงจะมีความสุขตลอดการเดินทาง
ปลาพวกนี้มันจะชอบอยู่ตามข้างตามน้ำตกอะค่ะ
อ๋ออยู่ตามน้ำตก มันจะมีแพข้างในด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะจะมีเจ้าของแพรออยู่ข้างในอะค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าก็ต้องมาดูมุมนี้อะค่ะ ก็จะเป็นหินช้างน้อยค่ะ นี่ค่ะ
อืมอ๋อเห็นใช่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 
ต้องจินตนาการนิดนึง
มันต้องเหมือนมันเหมือนช้าง
ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นหินน้ำไหลอะค่ะ ช่วงเวลาฤดูฝนนะคะ จะมีน้ำไหลออกมาจากหินนะคะ
อือฮึ
ตอนนี้ยังไม่มีน้ำก็จะเปล่งประกายเพชรแวววับให้เราเห็นอย่างสวยงามอะค่ะ อยู่ที่ 21.45 เมตรนะคะ
ตัวเนี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
21.45 เมตร
ค่ะ ว่าปีหนึ่งหินมันงอกขึ้นแค่มิลเดียวเองค่ะ
อ๋อ
ทั้งงอกทั้งย้อยอะค่ะ
เมื่อก่อนค้างคาวตรงนี้คงเยอะเนาะ
เยอะค่ะเยอะมากเลยค่ะ
ก็เลยย้ายไปอยู่ห้องสามหมด
ค่ะเพราะว่ามันใกล้คนเกินค่ะมันไม่ชอบคนเท่าไหร่อะค่ะ
โรงผีแมน ผีแมนทำไมเขาถึงชื่อว่าผีแมนนะครับ
เป็นภาษาเหนือค่ะ
อ๋อเป็นภาษาเหนือ
ค่ะ
ไม่
ผุดผุด
ไม่ใช่ผีผู้ชาย
ไม่ใช่ค่ะมันผุดมันโผล่อะค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ทุกปีก็จะทำบุญให้เหมือนกันค่ะ จะมีการทำบุญให้กับโลงศพของคนโบราณสมัยก่อนนะคะ จุดนี้คือสมบูรณ์ที่สุดแล้วค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ ข้างในก็มีอีกนะคะจะมาจะแตกภูเขาอะค่ะ
อืม
เขาใช้ไม้ทั้งต้นเลยนะคะ แบกกันขึ้นมาค่ะ
ก็คือใช้ไม้ทั้งต้นเป็นโลงศพอันนี้คือโลงศพจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะขุด โลงศพจริงๆค่ะคือขุดเจาะข้างในเลยค่ะพี่ แล้วก็แบกทั้งโลงทั้งศพ
ลองยก อ๋อ
ขึ้นมาไว้บนนี้อะค่ะในแต่ละจุดๆของเขาอะค่ะ
อ๋อ แบกพร้อมศพมาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ หนูก็งงขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
คนโบราณเขาเก่ง
ไม่มีบันไดให้ขึ้น
เราเราเป็นคนไทยหรือเผ่าไหน
เป็นคนไทยเผ่าไทยใหญ่ค่ะที่นี่คือหมู่บ้านไทยใหญ่ค่ะ
นี่คือหมู่บ้านไทยใหญ่ไทยใหญ่ก็คือรัฐฉาน
ค่ะ ก็
ไม่ใช่รัฐฉานที่พม่าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อคนละที่กันคนละไทยใหญ่กัน
แต่ไทยใหญ่เดียวกันนะคะแต่ที่นี่ก็เลยออกไปก็จะมีรัฐฉานนะคะ
อ่า
ดอยไตแรงค่ะ
ไตแรงใช่ปะ
ค่ะค่ะ
ก็คือเป็นไตแรง อ๋อ แสดงว่าเนี่ยใกล้
ใกล้กับรัฐฉานค่ะ
ใกล้ ใกล้ใกล้รัฐฉานมากที่สุดแล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าคนเชียงใหม่ Mae Hong Son เนี่ยค่ะจะเป็นไทยใหญ่หมดเลยค่ะถ้าพี่ไปกาดหลวงนี่มันคือไทยใหญ่หมดเลยนะคะ
เออใช่
แต่เขาบอกว่าถ้าโตมัวมานี่หายหมดแล้วเก็บข้าวเก็บของกันนี่ค่ะ
อืม ใครเป็นเขาเรียกนายกหรือว่าประธานาธิบดีที่นู่นอยู่เจ้ายอดศึกเหรอ
พระเจ้ายอดเสือค่ะเขาเรียกอะไรแต่ชื่ออะไรไม่รู้ค่ะ
เหรออ๋อ
ค่ะ